สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามลายู
อัสสลามุอะลัยกุม salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายูสนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีจินาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอ.ปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้รายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณ300ล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะไปดูเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติในประเทศมาเลเซียกันต่อนะคะข้อมูลจากองค์กรอุตสาหกรรมของมาเลเซียที่มีชื่อว่า Industrial Development Authority นะคะระบุว่าก๊าซธรรมชาติในประเทศมาเลเซียนั้นมีอยู่สูงถึง 87 ล้านลูกบาศก์ฟุตนะคะซึ่งก็อยู่ในอันดับที่ 13 ของโลกแล้วก็มาเลเซียเนี่ยเป็นผู้ผลิตก๊าซเหลวเป็นอันดับที่ 3 ของโลกปัจจุบันมีโรงกลั่นน้ำมันในมาเลเซียมากถึง 5 บริษัทค่ะ
ค่ะประเทศมาเลเซียมีความอุดมสมบูรณ์ด้านทรัพยากรธรรมชาติจริงๆนะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับภาษามลายูวันนี้นะคะขอเสนอคำว่าทรัพยากรธรรมชาตินะคะในภาษามลายูก็คือ sumber penghasilan นะคะอีกคำหนึ่งที่สามารถใช้ได้นะคะก็คือ hasil bumi hasil bumi นะคะยกตัวอย่างเช่นนะคะ Negeri Malaysia ada sumber penghasilan yang limpah makmur. Negeri Malaysia ada sumber penghasilan yang limpah makmur แปลว่าประเทศมาเลเซียนั้นมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ
Negeri Malaysia ada sumber penghasilan yang berlimpah makmur. ประเทศมาเลเซียนั้นมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ค่ะ
ค่ะคำว่าอุดมสมบูรณ์นะคะนอกจากจะใช้คำว่า limpah makmur นะคะเราสามารถใช้คำว่า subur นะคะ subur นะคะก็แปลว่าอุดมสมบูรณ์เช่นเดียวกันค่ะซึ่งคำว่า limpah makmur นั้นนะคะสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็ได้เรียนมาแล้วนะคะก็เป็นการทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ
คุณผู้ฟังคะเรายังคงอยู่ที่ประเทศมาเลเซียกันนะคะเราจะไปดูเกี่ยวกับน้ำมันปิโตรเลียมของประเทศมาเลเซียการที่ประเทศมาเลเซียค้นพบแหล่งปิโตรเลียมหลายแห่งในประเทศของเขาก็ทำให้มาเลเซียเนี่ยจากเดิมเคยนำเข้าน้ำมันดิบนะคะปัจจุบันก็มาเลเซียกลายเป็นประเทศส่งออกน้ำมันดิบที่สำคัญแห่งหนึ่งของโลกเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะสำหรับภาษามลายูวันนี้นะคะขอเสนอคำว่าพบนะคะ ในภาษามาลายูก็คือ jumpa นะคะ jumpa หรือ berjumpa นะคะ แต่ถ้าคำว่าค้นพบนะคะ ในภาษามาลายูจะใช้คำว่า menemu menemu นะคะ ซึ่งคำนี้เนี่ยมาจากคำว่า temu temu T E M U temu แปลว่าพบหรือเจอค่ะ
Jumpa หรือ berjumpa แปลว่าพบหรือเจอ ส่วนถ้าคำว่าค้นพบนะคะในภาษามลายูก็คือ menemu
ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ Malaysia telah menemu petroleum. Malaysia telah menemu petroleum แปลว่า มาเลเซียค้นพบน้ำมันปิโตรเลียมค่ะ
Malaysia telah menemu petroleum แปลว่ามาเลเซียค้นพบน้ำมันปิโตรเลียมค่ะ
ค่ะก่อนจากกันวันนี้นะคะ ดิฉันมีหลักไวยากรณ์ภาษามาลายูมาฝากกันนะคะ การเติมพยางค์นำหน้านะคะ เช่น เมื่อสักครู่ที่เราได้ยกตัวอย่างนะคะ ก็คือ jumpa นะคะ จะกลายเป็น berjumpa เนี่ยนะคะ เป็นกริยาหมายถึงพบหรือเจอ เมื่อเติม ber เข้าไปนะคะ ก็กลายเป็น berjumpa นะคะถามว่าทำไมต้องเติมคำว่า ber นะคะ ก็เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยนะคะ เข้าใจกริยาหรืออาการที่กล่าวนั้นได้ถูกแสดงออกมาแล้วโดยประธานของประโยคนะคะ ซึ่งพยางค์ ber ต้องเติมหน้ากริยานะคะ อย่างเช่น dia berjumpa petroleum dia berjumpa petroleum แปลว่าเขาพบปิโตรเลียมค่ะ
ค่ะวันนี้เราก็ได้เรียนรู้คำศัพท์หลายคำด้วยกันนะคะ นั่นก็คือ jumpa หรือ berjumpa แปลว่าพบหรือเจอ แล้วก็คำว่า menemu แปลว่าค้นพบนะคะ ซึ่งก็มาจากคำว่า temu หรือ bertemu คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้ วันนี้สวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ http://exten.pn.psu.ac.th